เรามาเฉลยแบบฝึกหัดกันต่อนะคะ ข้อที่ 7 เหลืออีก 4 ข้อเนาะ ข้อที่ 7 นะคะ เราก็จะได้ว่าเราจะสังเกตเห็นว่าพจน์นี้ไม่เหมือนกับพจน์ที่ผ่านๆมา ถูกต้องไหมคะ ข้อนี้มันเป็นบวก ถูกต้องไหม ดังนั้นเราจะใช้วิธีการฐานเหมือนกันคูณกันเลขชี้กำลังบวกกันไม่ได้นะคะ เพราะว่ามันบวกกันอยู่ เราก็เปลี่ยนก่อนเนาะ เปลี่ยนฐานตัวนี้ก่อนนะคะ เปลี่ยน 8 ก่อนเป็น 2 กำลัง 3 นะคะ ดังนั้นเราจะสังเกตเห็นว่าทั้งหมดเนี่ยมีอะไรเหมือนกันเอ่ย มี x กำลัง2ถูกต้องไหมคะ มี x กำลัง2มี 2กำลัง x ไม่ใช่ x กำลัง2นะคะ มี 2กำลัง x เหมือนกัน ดังนั้นครูดึงตัวร่วมนะคะ ใช้วิธีการดึงตัวร่วมได้เป็น 2กำลัง x นะคะ ตัวนี้ก่อนที่เราจะดึงเนาะ มันก็คือ2เอาครูกระจายก่อนเนาะ บวกกับ 2กำลัง x คูณกับ 2ยกกำลัง3ถูกต้องไหมคะ หารด้วย 2กำลัง3คูณกับ 2กำลัง x ถูกต้องไหมคะ ดังนั้นเราดึงตัวแปรร่วม ก็คือดึงตัวร่วมก็คือ 2กำลัง x ออก ตัวนี้ดึงออกไปแล้วก็เหลืออะไรคะ เหลือ 2 บวกก็บวกเหมือนเดิม อันนี้เอาออกไปแล้วเหลือ 2กำลัง3ข้างล่างก็เอา 2กำลัง x ออกเหมือนกัน เหลือ 2กำลัง3นะคะ ตัวนี้หารกัน ตัวนี้หารกันเป็น 1ถูกต้องไหมคะ มันก็จะเหลือแค่อะไรเอ่ย มันก็จะเหลือแค่ 2บวกกับ 8 หาร 8 ถูกต้องไหมคะ หรือมีค่าเป็น 10 ส่วน 8 หรือเท่ากับ 5 ส่วน 4 นั่นเองนะคะ ต่อไปข้อที่ 8 ข้อที่ 8 เราก็จะได้อะไรคะ เราก็จะได้ว่าตัวนี้ก็กระจายเข้าไปเนาะ คูณ 3 เข้าไปทุกตัวเลยนะคะ ที่เลขชี้กำลัง ตัวนี้ก็จะได้เป็น 8 ยกกำลัง 3x บวก 2 คูณกับ 4 ยกกำลัง 3x ลบ 2 หารด้วยอะไรคะ 16 ยกกำลัง 3x ลบ 6 ถูกต้องไหม อันนี้ไม่ใช่ลบ2 4นักเรียน มันต้องเป็นอะไรคะ นี่เนาะ ไม่ใช่2ต้องเป็น 3x บวก 6 3x ลบ 6 ถูกต้องไหมคะ จากนั้นครูต่อข้างๆนะ กลัวมันไม่พอเนาะ เท่ากับเราแปลงนะคะ แปลงฐานนะ แปลงฐานตัวนี้นะคะ ฐานตัวนี้ ฐานตัวนี้ ฐานตัวนี้ให้เป็นฐาน 2 เหมือนกันนะคะ ตัวนี้มันก็คือ 2 ยกกำลัง 3 ถูกต้องไหม แล้วทั้งหมดยกกำลัง 3x บวก 6 คูณกับ 4 ก็คืออะไรคะ 2กำลัง 2 แล้วทั้งหมดยกกำลัง 3x ลบ 6 นะคะ หารด้วย 16 ก็คือ 2 กำลัง 4 นะคะ ทั้งหมดยกกำลัง 3x ลบ 6 จากนั้นกระจายเข้าไปนะคะ คูณเข้าไปเนาะ ก็จะคูณพวกเนี้ยคูณกันนะคะ นี่คูณกัน อันนี้คูณกันเนาะ เลขชี้กำลังคูณกัน ก็คูณเข้าไปได้ 2 กำลังอะไรคะ 3 3 เป็น 9x บวก 6 3 18 คูณกับ 2 ยกกำลัง 6x 2 3 6 นะคะ 6 2 12 หารด้วย 2 ยกกำลังอะไรคะ 3 4 12x ลบ 4 6 4 24 นะคะ จากนั้นฐานเหมือนกันคูณกันเอาเลขชี้กำลังบวกกัน ฐานเหมือนกันหารกันเอาเลขชี้กำลังมาลบกันนะคะ เราจะทำตัวบนก่อนเนาะ ตัวบนก็จะได้อะไรคะ ตัวบนก็จะเป็น 2 ยกกำลัง 9x ลบ 6x เหลือ บวกไม่ใช่ลบนะพูดผิดเนาะ ได้อะไรคะ ได้ 9x บวก 6x เป็น 15x 18x ลบ 12x ได้บวกอะไรคะ บวก 6 เนาะ หารด้วย 2 ยกกำลัง 12x ลบ 24 นะคะ ก็จะได้อะไรเอ่ย ฐานเหมือนกันหารกันเอาเลขชี้กำลังมาลบกันนะคะ ก็จะได้ 2 ยกกำลังอะไรคะ 15x ลบ 12x เหลือ 3x 6 ลบลบ 24 ถูกต้องไหมคะ กลายเป็น 6 บวก 24 เป็น 30 ได้ 2 กำลัง 3x บวก 2 ยกกำลัง 3x บวกกับ 30 นะคะ ต่อไปข้อที่ 9 ข้อที่ 9 ได้อะไรคะ ข้อที่ 9 ข้อที่ 9 เราก็เปลี่ยน ถูกต้องไหม เปลี่ยนฐานนะคะ เปลี่ยนฐานตัวนี้ก่อน เปลี่ยนตัวนี้ก่อน ตัวนี้ได้เป็นอะไรคะ นี้เปลี่ยนฐานเป็น 2 ยกกำลัง 5 ตัวนี้เป็น ไม่ใช่ 2 กำลัง 5 สินักเรียน เป็นอะไรคะ เป็น 5 กำลัง 2 ตัวนี้เป็น 5 กำลัง 3 ถูกต้องไหม ก็จะได้อะไรคะ ตัวนี้ก็จะได้เป็น 5 ยกกำลัง 2 ทั้งหมดยกกำลัง 3x ลบ 1 คูณกับ 5 กำลัง 3 ทั้งหมดกำลังอะไรคะ 3 ลบ x คูณกับ 3 ยกกำลังลบ 6 ถูกต้องไหม หารด้วย 5 กำลัง 3x บวก 1 นะคะ เราก็ทำข้างบนก่อนเนาะ ข้างบนได้อะไรคะ 5 กระจายเข้าไป กระจายตัวนี้เข้าไป กระจายตัวนี้เข้าไปนะคะ ก็จะได้เป็น 5 ยกกำลัง 6x ลบ 2 คูณกับ เดี๋ยวครูเขียนบรรทัดใหม่เนาะ เดี๋ยวมันจะติดกัน ตัวนี้ก็จะได้อะไรคะ 5 ยกกำลัง 6x ลบ 2 คูณกับ 5 ยกกำลัง 9 ลบ 3x ถูกต้องไหม คูณกับ 3 ยกกำลังลบ 6 นะคะ ทั้งหมดหารด้วย 5 ยกกำลัง 3x บวก 1 จากนั้นฐานเหมือนกัน คูณกัน เอาเลขชี้กำลังบวกกันนะคะ ฐานเหมือนกันหารกัน เอาเลขชี้กำลังมาลบกัน ครูทำก้อนข้างบนก่อนเนาะทำอันนี้ก่อน ทำอันนี้ก่อนนะคะ ตัวนี้ก็จะได้เป็น 5 ยกกำลังอะไรคะ 6x ลบ 3x เหลือ 3x ลบ 2 บวก 9 ได้บวก 7 ถูกต้องไหมคะ คูณกับ 3 ยกกำลังลบ 6 หารด้วย 5 ยกกำลัง 3x บวก 1 ถูกต้องไหมฐานเหมือนกันหารกันนะคะ เอาเฉพาะฐานเหมือนกันหารกันเนาะ นั้นก็คูณเหมือนเดิมเนาะ 5 ยกกำลัง 3x ก็คือ 3x ลบ 3x ได้ 0 ถูกต้องไหมคะ 5 กำลัง 0 มีค่าเป็น 1 แสดงว่า 7 ตัวนี้ 7 ลบ 1 เหลืออะไรคะ เหลือ 6 แสดงว่าเหลือ 5 ยกกำลัง 6 คูณกับ 3 ยกกำลังลบ 6 ถูกต้องไหม หรือมีค่าเท่ากับ 5 กำลัง 6 ส่วนอะไรคะ เดี๋ยวครูเขียนต่อข้างๆดีกว่า เท่ากับ 5 ยกกำลัง 6 ส่วน 3 กำลัง 6 นะคะ ก็ตอบตัวนี้ ต่อไปข้อที่ 10 ข้อที่ 10 มีอะไรเหมือนกันเนี่ย มีอะไรคะ เราลองสังเกตสิ เหมือนคล้ายๆข้อ 7 เลยนะคะ เหมือนข้อ 7 มันเป็นบวกเป็นลบนะคะ นี่เป็นลบเนาะ ดังนั้นเราจะสังเกตเห็นว่าข้อนี้มีอะไรเหมือนกันคะ มี 3 กำลัง n เหมือนกัน เราครูดึงตัวร่วมเนาะ ดึงตัวร่วม 3 กำลัง n นะคะ ได้ก้อนแรก 3 กำลัง n ในวงเล็บ อันนี้ออกไปแล้วนะคะ เหลือ 5 ลบก็ลบ นี่เหลือตัวนี้เนาะ กับตัวนี้นะคะ เหลือตัวนี้กับตัวนี้ ลบ 9 คูณ ก็คูณเหมือนเดิมเนาะ เพราะว่าตัวนี้นะคะ มันแยกเป็นอะไรคะ 3 กำลัง n คูณกับ 3 กำลังลบ 2 ถูกต้องไหม คูณกับ 3 กำลังลบ 2 นะคะ ตัวนี้ก็จะเหลือ 3 ลบ 9 คูณกับอะไรคะ 3 กำลังลบ 2 ทั้งหมดหารด้วยเอา 3 กำลัง n ออกไป พจน์นี้เหลือ 1 เนาะ เพราะว่ามัน 1 คูณอยู่นะคะ ลบกับ 3 ยกกำลังลบ 1 นะคะ 3 ยกกำลังลบ 1 จากนั้นเราจะเห็นว่า 3 กำลัง n หารกันได้มีค่าเป็น 1 นะคะ มีค่าเป็น 1 ทีนี้มาดูก้อนนี้ มาดูก้อนข้างใน เราต้องคิดอะไรคะ คิดแยก ถูกต้องไหมไม่ต้องคิดแยกก็ได้ เราจะสังเกตเห็นว่าก้อนนี้มันเปลี่ยนได้ไหมมันเปลี่ยนได้เป็นอะไรคะครูเอาสีแดงเนาะเป็น 3 ยกกำลัง 2 ถูกต้องไหม เราจะสังเกตเห็นว่าก้อนนี้กับก้อนนี้เป็นยังไงคะมันบวกกันเป็นกำลัง0แสดงว่าพจน์ข้างบนเหลือแค่เลขอะไรเนี่ย เลข 5 ถูกต้องไหมคะ ข้างบนเหลือแค่เลข 5 ส่วนข้างล่างข้างล่างมันเป็นลบถูกต้องไหม เดี๋ยวครูคิดข้างๆให้ดูนะคะ ตรงนี้มันก็คืออะไรเอ่ย มันก็คือ 1 ลบกับ 1 ส่วน 3 ถูกต้องไหม มันเลขชี้กำลังมันติดลบ เราย้ายถูกต้องไหมคะ เท่ากับทำบวกลบเศษส่วนถูกต้องไหมคะ ต้องทำส่วนให้เท่ากันก่อน ดังนั้นอันนี้ก็คือ3 ลบ 1 ทั้งหมดส่วน 3 หรือมีค่าเท่ากับ 2 ส่วน 3 ถูกต้องไหมคะ แสดงว่าข้างล่างมันก็คือหารด้วยอะไรคะ 2 ส่วน 3 ถูกต้องไหม อันนี้ไม่ใช่ 5 สินักเรียน อันนี้ต้องเป็นอะไรคะ อันนี้ต้องเป็น 4 ถูกต้องไหม เพราะว่าก้อนนี้ก้อนนี้ทั้งก้อน นี่เนาะ ทั้งก้อนเลยนะคะอันนี้ทั้งก้อนบวกกันได้อะไรคะ กำลัง 1 มีค่ากำลัง 0 มีค่าเป็น 1 ทั้งก้อนเนาะ ก้อนนี้นะคะ ทั้งก้อนนี้มีค่าเป็น 1 นะคะ ดังนั้นตัวนี้5ลบ1เหลือ 4 นะคะ มันก็คือ 4 เปลี่ยนหารเป็นคูณใช่ไหมคะ เปลี่ยนเศษส่วนซ้อนเนาะ เปลี่ยนจากหารเป็นคูณกับเศษเป็นส่วนนะคะ มันก็คือตัวนี้หารกันตัวนี้หารกันได้ อันนี้ได้ 2 นะคะ แสดงว่าข้อนี้มีค่าเท่ากับ 6 นะคะ ข้อนี้ตอบ 6 ทำมาตั้งยาวถูกต้องไหมตอบ 6มาดูตัวอย่างที่ 13 นี้เป็นการหาค่าของ x นะคะ แล้วก็หาค่าของ n อันนี้เดี๋ยวเสริมให้เนาะ ตัวนี้นะคะเราจะใช้ในรูปของการเท่ากันของสมการนะคะ เราจะได้เขาบอกว่าถ้า 11a 11 ยกกำลัง a เท่ากับ x แล้ว 11 ยกกำลัง a บวก 2 มีค่าเท่าใด ให้ตอบในรูปของ x นะคะ ดังนั้นข้อนี้มันก็คืออะไรคะ มันก็คืออะไรเอ่ยตัวนี้มันก็คือถ้าถูกต้องไหม 11 ยกกำลัง a เท่ากับ x ถูกต้องไหมคะ เราก็จะได้ว่าอะไรเอ่ย เราก็จะได้ว่าอะไรคะ แล้ว 11a บวก 2 จะเท่ากับอะไร ถูกต้องไหม ดังนั้นตัวนี้ถูกต้องไหมคะ ก้อนนี้มันก็คืออะไรคะ 11 ยกกำลัง a คูณกับ 11 ยกกำลัง 2 ถูกต้องไหม แต่เรารู้ว่าอะไรคะ แต่เรารู้ว่าไอ้ก้อนเนี้ย มันมีค่าเป็น x เราก็แทนค่า x ลงไป ก็จะได้ x คูณกับ 11 ยกกำลัง 2 หรือมีค่า 11 11 เป็น 121 ใช่ไหมคะ ก็คือ 121 คูณกับ x นั่นเองนะคะ ต่อไปข้อที่ 14 เขาบอกว่าจงหาคำตอบของสมการ ตัวนี้มันมี n อยู่ แสดงว่าเขาให้หาค่า n ถูกต้องไหมคะ ดังนั้นเราก็เปลี่ยน ถูกต้องไหม อันนี้มันเป็น 2 กำลัง n ถูกต้องไหมคะ ดังนั้นเราก็เปลี่ยนฐานพวกนี้ให้เป็นเลข 2 ให้หมดเลย 16 มันก็คือ 2 ยกกำลัง 4 ถูกต้องไหมคะ แล้วทั้งหมดยกกำลัง 3 คูณกับ 2 ยกกำลัง 3 ทั้งหมดยกกำลังลบ 5 ถูกต้องไหม หารด้วย 64 ก็คือ 2 ยกกำลังอะไรคะ 2 ยกกำลัง 6 ทั้งหมดยกกำลังลบ 2 เท่ากับ 2 กำลัง n ถูกต้องไหมคะ มันเท่ากัน 2 ข้างมันเท่ากัน จากนั้นคูณเข้าไป ตัวนี้ได้ 2 ยกกำลัง 12 คูณกับ 2 ยกกำลังลบ 15 หารด้วย 2 ยกกำลังลบ 12 เท่ากับ 2 กำลัง n ถูกต้องไหมคะ นี่เนาะ ก็จะได้อะไรเอ่ย ฐานเหมือนกัน เลขชี้กำลังบวกกัน 2 ยกกำลัง 12 12 ลบ 15 เหลืออะไรคะ 2 ยกกำลังลบ 3 หารด้วย 2 ยกกำลังลบ 12 เท่ากับ 2 กำลัง n นะต่อด้านนี้เนาะ ดังนั้น 2 ยกกำลังลบ 3 หารด้วย 2 ยกกำลังลบ 12 ก็คือลบ 3 ลบลบ 12 กลายเป็นลบ 3 บวก 12 ถูกต้องไหมคะ ได้ 2 ยกกำลังอะไรเอ่ย 2 ยกกำลัง 9 เท่ากับ 2 กำลัง n ถูกต้องไหมคะ ดังนั้นอันนี้มันอยู่ในรูปของเท่ากับ แสดงว่าฐานมันเหมือนกัน มันมีค่าเท่ากัน ถูกต้องไหมคะ เราก็จับเลขชี้กำลังเท่ากันได้เลย ก็จะได้ 9 เท่ากับ n แสดงว่า n มีค่าเป็น 9 นะคะ ก็เดี๋ยว